ผืนนี้แอบเสียดาย สวยมากๆเลย แต่แบบ ตำหนิน้องเยอะๆเนี่ยค่ะ น้องขาดแบบนี้มันเอาไปใช้งานไม่ได้ไง เนี่ยค่ะ เป็นแบบ มันผุมันขาดแบบนี้เลยอะค่ะ แต่สวยเนี่ย ถ้าสมบูรณ์เนี่ยนะโห อันนี้ของเก่าของจริงนะคะ เก่าแก่เลย อายุน่าจะร่วม น่าจะเกือบร้อยนะคะ มนว่าต้องได้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ดูเพราะว่าคุณยายก็อายุ น่าจะเยอะมากๆแล้วนะคะ ที่แบบลูกหลานเอามาขายให้อะนะคะ ลูกหลานเอามาขายให้ ผ้าเก่าผ้าโบราณ เก่าจริงๆเนี่ยค่ะ เก่าโบราณแบบนี้เลย ดู ต่อตีนมาให้พร้อม ต่อตีนใหม่นี่มาให้พร้อมเลย อุ้ยตาย สวยนะ เก่า แต่หัวเป็นฝ้าย นะคะ ผ้าผืนนี้เก่า มีตำหนิ มันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้ไงลูกค้า เว้นแต่ว่าคนที่เขาซื้อแบบ เก็บงานพวกงานโบราณเอาไว้ดูตัวอย่าง อะอย่างเงี้ยได้แบบเก็บสำหรับเก็บศึกษานะ แต่ว่ามันไม่เหมาะกับการเอาไปใช้งานนะคะ ซื้อของกับมนนะมนบอกลูกค้าตรงๆนะ เราจะต้องคุยกันตรงๆเลยนะคะว่า เอ่อ ผ้าแบบเนี้ยนะคะ ไม่เหมาะกับการเอาไปนุ่งอยู่แล้ว มัน มันใช้งานไม่ได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณซื้อแล้วเก็บเพื่อดูลายผ้า เพื่อดูเป็น เอ่อ เก็บเอาไว้เป็น เป็นเคสศึกษาว่า เอาคนโบราณคน แต่ก่อนนะคะ เขาทอผ้าในลักษณะไหนนะคะ มีวิธีการทอแบบไหน แล้วก็ตีนซิ่นเขาต่อยังไง หัวซิ่นเขาต่อยังไง อะไรยังไงเนี่ย อ่ะ โอเค อันเนี้ยได้ เก่ามากเลยนะคะ ลูกค้าดูแต่ละผืนนะ เนี่ย อย่างผืนเนี่ยค่ะ ไหมนะคะ แต่ก็คือเก่าแล้วก็ขาดมาแบบนี้เลยเนาะ คือมนอะ มองว่ามันใช้งานยาก ไม่ใช่อะไรหรอก ลูกค้าก็อยากขาย เขาก็อยากได้ตังค์นั่นแหละ แต่แบบ ดูสิฮะ มันจะเอาไปทำยังไงได้อะลูกค้า ช่วยตอบหน่อย เนี่ย อันนี้ก็ต่อหัวมาเนาะ ต่อหัวเป็นหัวเก่าเลยนะ หัวโบราณเลย เป็น เป็นเก่าเลยอะค่ะ เป็นของเก่าเลย นี่ก็ต่อหัวมา แต่มนชอบผืนแรก ผืนแรกแบบตีนซิ่นแบบโอ้ยตายแล้วสวย เนี่ยงามมากๆเลย นะคะ สวยจริงๆ งามงาม มาจากขอนแก่นนะลูกค้า เซตเนี้ยมาจากขอนแก่นทั้งหมดเลย งาม แต่ว่ามัน อย่างที่มนบอกเนี่ยค่ะ ต่อตีน เนี่ย อันนี้เป็นเก่าเป็นโบราณเลยนาค เป็นนาคน้อยตีนตำแหน่ นะคะ เป็นนาคน้อยนี่ไหมแบบรุ่นเก่าเลยเนาะ รุ่นโบราณที่เห็นเขาทำกันน่ะ เนี่ยอันนี้เก่า อันนี้ต้นฉบับเลยนะ ต้นฉบับเก่าโบราณเลย เนี่ยค่ะ คุณดูนะ อันนี้ต้นฉบับเก่าโบราณของแท้เลยต้นฉบับแล้วดูลาย คุณดูลายผ้านะคะ มนอยากให้ดูแบบซูมดูนี่คือลายนาคน้อยนะ ดูลายผ้าดิ ถ้าซูมให้ดูใกล้ๆแป๊บหนึ่งนะคะ มนจะซูมให้ดู เดี๋ยวมนจะถ่ายรูปลงด้วย ว่าเป็นงานโบราณแบบ โบราณขนาดแท้ เนี่ยค่ะ เป็นนาคน้อย แล้วก็แบบเป็นลายเขาสวยอยู่นะ ลายเขางามเลย ไว้เดี๋ยวมนจะถ่ายเป็นภาพนิ่ง เป็นภาพนิ่งลงเอาไว้ให้แม่ๆได้ชมกันนะ สำหรับคนที่แบบอนุรักษ์งานโบราณ แล้วก็ชื่นชอบงานโบราณ เนี่ยหัวนี่ก็จก หัวนี่ก็จะจกเป็นจกไหมนะนี่ต่อหัวต่อตีน แล้วคนโบราณสมัยก่อนเนี่ยเราดูผ้านะคะ ผ้าเนี่ยอายุเนี่ยร่วมร้อยปีแหละ แน่นอนนะคะ ชัวร์ แล้วผ้างานโบราณเนี่ยคุณดูนะ พวกงานประเภทงานโบราณนะผู้หญิงก็จะตัวเล็กๆนะคะ รอบวงรอบเอวเนี่ยเหมือนเหมือนมนขายผ้าผ้าสิ้นพวกผ้าเก่าจากทางพระตะบองหรืออะไรเงี้ยนะคะ ผ้าที่มาเนี่ยค่ะ รอบวงจะเล็กนะคะ คนจะตัวเล็กกัน คนโบราณเนี่ยตัวเขาจะไม่ได้ใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนตัวเล็กๆ เอวแบบรอบวงแคบๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะเห็นเนี่ยผืนเนี้ยเก่าแบบ เนาะ คุณขา มันเก่ามันโบราณแบบ เนี่ยใครจะเก็บงานแนวนี้ อยากรู้ลูกค้าว่ามีท่านไหนที่อยากจะเก็บไหม หรืออยากหรือชื่นชอบงานแนวเนี้ย ทักมาสอบถามมนได้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมนก็อยากช่วยน้องที่เขาเอ่อส่งผ้ามาขายเนี่ย อยากให้เขาขายได้ เพราะเราก็เขาก็อยากขายให้มันหมดนั่นแหละ แต่ลำพังมนเองอะมน ไม่คิดว่าเออแบบ ถ้าให้มนเก็บหมดมันหลายอย่างไง เราก็มองว่าเออแบบมันไม่ได้ใช้งานนะคะ มันเหมาะสำหรับท่านที่จะซื้อเพื่อไปต่อยอด เช่นไปแกะลายผ้า ไปดูลวดลายผ้า แล้วก็ดูเทคนิควิธีการทอว่าคนโบราณโบราณเนี่ยเขาทอแบบไหนลักษณะยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ เขาใช้เทคนิคแบบไหน จกยังไง ยกยังไง อ๋อ ขิดแบบไหน อะไรยังไง อันนี้คือไหมน้อยนะ ไหมกำเดียว ไหมรุ่นโบราณโบราณเลย เนาะ ถ้าชอบก็สนใจก็ถามมาได้ดู เก่ามากเลยอะ แต่ผ้ามันก็ตามสภาพอะนะคะ เนื่องจากเป็นของเก่าเนาะ เก็บมาเป็นแบบโหเป็นร้อยปี แล้วก็ คนเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเอามาส่งต่ออะค่ะ คนเก่าเขาก็เก็บเขาก็ใช้อะค่ะ มันเป็นงานแบบ มันเป็นงานเก่าใช้เลยนะ ไม่ใช่งานเก่าเก็บนะ ลักษณะอย่างเงี้ย คือผ่านการใช้งานมา ซึ่งเราก็ทราบอะนะคะว่า เนี่ยค่ะ มันเป็นงานเก่าใช้ มันเป็นงานที่ผ่านการใช้งานมา เป็นงานเก่าใช้เลยแหละ คือใช้จริงนะคะ คนเขาใช้กันจริงเลย สโลงก็มีสโลงเก่าเข้ามาเนี่ยค่ะ เออ เป็นงานเก่าใช้เลย อืม เก่าเลย ของเก่า ของเก่าจริงๆ หมดแล้ว นอกนั้นเป็นฝ้าย พวกฝ้ายเนี่ยค่ะ มันก็จะส่งกลับคืนลูกค้าเนาะ เพราะว่าบางทีส่งมาเนี่ย มันก็จะมีพวกงานเป็นฝ้ายเป็นอะไรปนมาด้วย ก็อันนี้ก็ต้องส่งกลับคืน เพราะว่ามันไม่ได้รับงาน ถ้าเป็นฝ้ายทอมือมันก็จะเก็บอยู่ แต่ว่าบาง บางผืนเนี่ยมันเป็นผ้าทอเครื่องนะคะ มันไม่ใช่งานทอมือแท้ มันเป็นพวกทอเครื่อง แล้วก็เป็นไหมทอเครื่อง ซึ่งก็ไม่ใช่ไหมแท้ด้วยนะคะ อันเนี้ยลูกค้าที่จะส่งมาเนี่ยก็ ก็มนแจ้งไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเรารับเฉพาะผ้าไหมแท้ทอมือนะคะ กลุ่มประเภทพวกงานทอเครื่องอย่างเงี้ยอาจจะต้องตีกลับคืน อาจจะต้องส่งกลับคืน แต่ลูกค้าบางท่านดูไม่เป็นไม่ทราบท่านก็ส่งมาหมดเลย แล้วก็ให้ทางร้านเราเนี่ยค่ะ มนตรามหาราณีเนี่ยทางเราเนี่ยได้เช็คให้ พอเราเช็คให้เนี่ยถ้ามันไม่ใช่เราก็ตีกลับคืนนะนะลูกค้านะ ท่านไหนที่สนใจอยากจะขายผ้าไหมนะคะ ติดต่อมาที่เพจของเราได้เลยนะคะ เพจของเราชื่อเพจมนตรามหาราณีนะคะ จำหน่ายผ้าไหมแท้ทอมือนะคะ เป็นกลุ่มประเภทผ้าไหมแท้หรือก็ผ้าฝ้ายเนี่ยรับไหมรับ แต่ว่าขอเป็นงานทอมือนะคะ ผ้าผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะ เป็นงานทอมือนะ ติดต่อมาได้เลยที่เพจของเรานะคะ มนตรามหาราณีนะคะ ภาษาไทยตรงตัวเลย ก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยแล้วก็รายละเอียดต่างๆได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกๆท่านที่ชมรีวิวนะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ถ้าท่านสนใจก็ติดต่อสอบถามตามที่มนแจ้งได้เลยนะคะ มนตรามหาราณี